สวัสดีนะคะเพื่อนๆ พี่ Sirirat Organic Garden นะคะ วันนี้จะพาเพื่อนมาดู ผลผลิตจากที่สวนบ้านพี่สิรินะคะ ที่บ้านสวนนะคะ อันนี้เป็น หน่อไม้ไผ่ตงนะเพื่อนหน่อไม้ไผ่ตง ตอนนี้เนี่ยก็ทิ้ง กอไว้นานมาก แต่ว่ายังไม่ได้ กลบดินเนาะยังไม่ได้กลบดิน แต่ช่วงนี้มี ฝนตกชุกเนาะก็เลยมา ถ่ายทำให้เพื่อนดูเนาะ นี่คือผลดีจากที่น้ำฝนเนาะเพื่อนดู มีหน่อเนาะ หน่อไม้ก็แตกกอแตกหน่อเยอะมากนี่ อันนี้ซ้อนหน่อขึ้นมาอันนี้ปล่อยให้เป็นลำเนาะ ลำขึ้นลำแล้วนะคะ เนี่ยขึ้นลำแล้ว นะ ก็ได้หลายหน่อเนาะนี่ อันนี้อีกหนึ่งหน่อ ก็ได้หลายหน่ออยู่เนาะเพื่อนเนาะนี่คือผลผลิต ที่ได้จากบ้านสวนนะคะ แล้วก็เป็น ผลจากน้ำฝนเนาะน้ำฝนที่ตกชุกนะเพื่อนเนาะเนี่ย นี่ นะ กำลังแตกหน่อ กำลังแตกหน่อออกมา อันนี้เป็นหน่อไม้ไผ่ตง นะเป็นหน่อไม้ไผ่ตงค่ะเพื่อน ไม้ไผ่ตงนี่ก็ หน่อเนี่ยทานอร่อยเนาะเพื่อนทานอร่อยแต่ว่า ต้นกอเนี่ยนะต้นกอต้นรำ นะก็ จะเอาไปใช้ประโยชน์ทำเฟอร์นิเจอร์ก็ได้นะเพื่อนทำเฟอร์นิเจอร์หรือ จะเอาไปใช้เป็นเครื่องจักสานได้หมดนะเพราะว่าลำต้นจะใหญ่นะ แล้วใบ ดูใบก็ใหญ่นะใบก็ใหญ่ อันนี้ก็ เดี๋ยวเราก็จะมาเลี้ยงดูไว้เนาะเพื่อให้ขยายต้นพันธุ์ได้เยอะนะ แล้วก็เดี๋ยวจะต้องเอาดินนะเอาดินมาทับ เอาดินมาถมไม่ใช่เอาดินมาทับเอาดินมาถม อันนี้คือหน่อไม้ไผ่ตงนะ เอาไป ทาน ต้มกับกระดูกหมูนะ ไปทำต้มกระดูกหมูอร่อยมากเพื่อนๆอร่อยมากนะ เดี๋ยวพี่สิริก็จะพาเพื่อนไปดู วันนี้จะพามาดูผลผลิตจากหน่อไม้ทางนั้นนะคะ อันนี้ก็เป็นหน่อไม้ อันนี้เป็นหน่อไม้ เป็นหน่อไม้ไผ่กาบดำ เรียกว่าไผ่กาบดำเนาะ เดินเลาะหาหน่อไม้กันนะเพื่อนๆนี่หนึ่งหน่อ อันนี้เป็นไผ่กาบดำไผ่กาบดำเนี่ย อันนี้ชื่อที่เรียก อยู่กับทางบ้านสวนพี่สิริเนาะเขาเรียกว่าไผ่กาบดำเนาะ ก็อันนี้ใช้เป็น มีประโยชน์ที่จะเอาไปทำไม้จักสานก็ได้นั่นเพื่อน แต่ว่าก็ มีหลายๆคนเนาะ มีหลายๆคนที่ทำเอาหน่อไม้เนี่ยนะ เอาท่อนหน่อไม้เนาะเพื่อนที่เป็นบ้องงี้เนาะ เนี่ย บางคนก็เอาไปทำเป็น กรอกข้าวหลามเนาะ กรอกข้าวหลามนะเอานี้พอดีว่าพี่สิริก็ชอบกินข้าวหลามเนาะ มีคนที่ใช้กระบอกไม้ไผ่ ของ ไผ่กาบดำเนี่ยไปทำ กรอกข้าวหลามเขาบอกว่าปลอกง่ายดีนะปลอกง่ายแล้วก็เยื่อไผ่ก็เยอะนะ นี่ ก็ไปทำเป็นเครื่องเฟอร์นิเจอร์จักสานได้เหมือนกันนะคะ นี่นะคะ นี่คืออันนี้ก็เป็น บริเวณไผ่สวนไผ่นะ สวนไผ่ที่บ้านสวนพี่สิรินะคะ มาเลาะหาหน่อไม้เพื่อนๆแต่หน่อไม้มันก็ขึ้นลำละ ขึ้นลำไปหมดละ อันนี้เป็น อันนี้ไม่น่าจะเป็นหน่อ นี่ หน่อเหมือนกันแต่ว่าเป็นหน่อเล็กๆอย่างนี้ก็กินอร่อยเพื่อนๆเป็นลำเล็กๆเนี่ยกินอร่อย เอาไป ทำแกงเปิดเนาะลวกแกงเปิด อร่อย อ่อนๆนะ ใช้แหนงมันก็ได้นะเพื่อนใช้เป็นแขนงเนาะแขนงลำเล็กๆอร่อย หวาน นะหวาน ประโยชน์ของไม้ไผ่เนี่ยใช้ได้ประโยชน์มากมายนะเพื่อนใช้ได้ประโยชน์มากมายแต่ที่พี่สิริจะ ชอบมากเลยก็ใช้ดินเนี่ย อันนี้น่าจะมี ถ้าขุดลงไปน่าจะมีจาวปลวกนะ มีจาวปลวก เนี่ยดินตรงนี้นะดินแบบนี้นะ เอาไปปลูกต้นไม้นั่นเพื่อนดีมากเลยนะ เนี่ย พี่สิริก็เอาไปทำดินปลูกนะคะไปทำดินปลูกต้นไม้นะ ก็ได้ประโยชน์ จากขุยไผ่นะเป็นเรียกว่าดินขุยไผ่ เนาะ ก็เป็นประโยชน์ ที่ เรามีต้นไผ่เอาไว้นะคะเพื่อนๆแต่ว่าต้นไผ่นี้มันก็จะรกนะก็จะรก แต่ว่าเราใช้ประโยชน์ได้ ในหลายอย่างนะคะใช้ประโยชน์ได้ทำเครื่องจักสานหรือว่าใบนะ เนี่ยใบขุยไผ่แบบนี้นะเนี่ย เอาไปทำเป็นปุ๋ยหมักนะ เอาไปทำเป็นปุ๋ยหมักไว้ปลูกพืชนะไว้ปลูกพืชปลูกผัก ได้หมดนะคะเพื่อน นะเนี่ยดิน ใบไผ่ที่ร่วงลงมาอย่างเงี้ยนะ พอสะสมไปนานๆมันก็จะเป็นปุ๋ยให้ดินนะเป็นปุ๋ยให้ดิน ซึ่งเราไม่ต้องไปหาซื้อปุ๋ยเลยเพื่อนๆเนี่ย นะ เป็นปุ๋ยทั้งนั้นนะใบไผ่ที่ร่วงหล่นลงมาอย่างเงี้ยเป็นปุ๋ยหมดนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็คือ เก็บภาพมาฝากเพื่อนๆนะเก็บภาพมาฝากเพื่อนๆว่า ประโยชน์ที่เราได้จากต้นไผ่และ ที่เรากินหน่อไม้แล้วเนี่ยเราได้อะไรบ้างนะคะเราได้อะไรบ้างนะคะ นี่นะคะ ขึ้นหน่อขึ้นกอหมดแล้ว แตกเป็นกอแล้วนะเพื่อน เป็นลำต้นเนาะเป็นลำต้นขึ้นไปแล้วเห็นไหมคะ แต่ถ้าปลูกเป็นไม้ประดับก็ได้นะ คนที่ อยู่บ้านมีพื้นที่นะอยากใช้ไผ่ไว้เป็นไม้ประดับ ก็ได้นะเพราะว่ามันร่มรื่นเนาะเพื่อนเนี่ยมันก็ร่มรื่นนะแต่ว่าเราต้องจัดแต่งให้สวยงามเนาะ จัดแต่งให้สวยงามนะมันก็จะ ดูร่มรื่นนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือบรรยากาศที่บ้านสวนนะคะเพื่อนพามาเดิน เนาะดูหน่อไม้แต่ว่าก็เก็บไปได้เยอะแล้วล่ะนะ แต่ช่วงที่ก่อนหน้านี้ที่เก็บได้เยอะก็ไม่ได้ถ่ายทำให้เพื่อนดูเนาะ ก็ถ่ายทำวิธีทำหน่อไม้ เก็บหน่อไม้สดเนาะ นี่คือบริเวณ ที่บ้านสวนพี่สิริ ถ้าทำเป็นไม้ประดับนั้นเพื่อนก็จะมีซุ้มสวยงามเห็นไหมคะ เป็นซุ้มเนาะ เป็นซุ้มทางเดินทางอันนี้เป็น พื้นที่ทาง ถนนหลวงนะเพื่อนเนี่ยเป็นพื้นที่ทางถนนหลวง ใช้เป็น ทางเดินของ ทางรถเนาะทางรถสัญจรนะ สมัยก่อน จะมีแต่พื้นดินนะมีแต่พื้นดินไม่ได้เป็นพื้นปูนนะคะเป็นพื้นดิน ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะพาเพื่อนมาเลาะชม สวนนะ ดูต้นไผ่หน่อไม้นะคะ เดี๋ยวเราก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะเพื่อนเนาะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะคะเพื่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บรรยากาศ บ้านสวนหลังฝนตกค่ะเพื่อน